สวัสดีจ้าแม่น้อยมากินชูชิเพิ่งเสร็จนะคะ รอน้องขวัญของน้ำกินอยู่ตรงบ้านแม่พินค่ะ ดูรถหิมะกำลังตักหิมะเลยนะคะ <coughs> เขาตักหิมะขึ้นไปทิ้งเมื่อกี้เราเดินออกมาไม่ทัน เรากำลังทำไร่หิมะเห็นบ่นี่พื้นที่ที่เขาทำได้แล้วเรียบร้อยตักแล้วเรียบร้อยนะคะ พอเขาตักออกสวยดีเนาะ
โอ๊ยแสบตาแดดจ้าเลย
อิ่มแล้วนอนดีไหม
จากที่อันนั้น
กินกันสองป้าร้านพุ่นนะข้างหน้ากระตักเห็นว่าขวัญข้างหน้าก็มีเขาตักเป็นซอยเป็นซอย นอนบ้านน้าปูก่อนไหม เอานอนแล้วมันจะขี้เกียจอ่ะทีนี้ นั่นน่ะแม่ปูอยู่ทางนี้นะคะแต่ว่าบ่ได้ขึ้นไปเพราะว่าเมื่อกี้แม่ปูลงมาเอา ลงมาโทรศัพท์แล้วแม่น้อยเอาโทรศัพท์มาส่งแม่ปูพร้อมมากินชูชิอยู่ข้างล่างบ้านแม่ปูนะคะ ตอนนี้เราสองคนก็จะไป ปูเอ้ย ปูเอ้ย เฮ้ยไปก่อนเด้อเฮ้ยไม่ได้ขึ้นไปดอกเด้อ นั่นน่ะห้องบ้านแม่ปูหน้าต่าง บ่ขึ้นไปบอกดอก น้องขวัญจะไปเฮ็ดงาน4 โมงแลง สิไปแวะร้านแขก ไปซื้อผัก
มันไม่ใช่เมืองไทยป่าไปที่วอลล์ปูขับไปนู่นไปนี่
ทำอะไรก็ทำเถอะ
ป่าเขาขับรถแล้ว
กรุณาคุณนายดูถนนด้วย
เขาขับไปอะนะ
จะแฮมแช่นก็อะไรเดี๋ยวอนาคตมึงก็จะต้องมาเลี้ยงป้าแหละป้าแก่แล้วกูจะแฮมแช่นกับมึงนี่แหละมาคอยซื้อกับข้าวให้กูตัวนี้ โอ้ยพี่น้องอิ่มคักอิ่มแน่
หนูมาดูป้าหนูต้องได้ทิปด้วย
ไม่น้อยอัน จะเอาติ๊บหรือเอาถีบ
<laughs> มีทิปด้วยไง
พูดใหม่นะ มันมีติ๊บกับถีบนะลูก
ต้องมี
เอาติ๊บหรือถีบ
ต้องมีทิปด้วย
ดูป้าหลานประสานจิตเฮฮา